ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมพามาเที่ยววัดร่องขุ่นนะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ สวยงามมากครับ แต่วันนี้เขาปิด ผมมาวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลา 2558 ครับ วันนี้เขาปิดให้เข้าชมครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวอะไรมาเยอะมากเลย ครับดูจังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ รถ เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นรถมาเยอะแยะครับ แต่วันนี้ อาจารย์เขาไม่ให้เปิดเข้าไปชมข้างในครับ ปกติเขาจะให้ชมให้เดินเข้าไปข้างในนู่นนะครับ เดินเข้าไปครับไปสักการะข้างในนู่น ข้างหน้านี่ก็เป็นผีเปรตใช่ไหมครับ เป็นปลาเป็นมืออยู่ตรงนี้ครับ นานๆเขาจะปิดทีนะครับ สงสัยมีใครทำอะไรให้แกไม่พอใจหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างในนะครับ วันนี้เขาปิดนะครับพี่
ปิดเที่ยงครับ
อ๋อ ปิดพักเที่ยงเหรอครับ
ปิดเท่าเที่ยง
อ๋อ
เดี๋ยวบ่ายโมงก็เปิดแล้วครับ
ทำไมเขาถึงปิดพักเที่ยงครับนี่
อ๋อพอดีพนักงานต้องหยุดทานข้าวครับ
อ๋อ มันต้องคอยทำความสะอาดอะไรตลอดอย่างนี้เนาะ
ครับผมคอยดูแลมานักท่องเที่ยวมาเที่ยวดูครับ บางทีมันก็ <laughs> มาท่องเที่ยวเยอะมันก็เลอะเทอะบางทีมันก็มี
อ๋อ ครับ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  เดี๋ยวเดินดู อ๋อเขาปิดตอนเที่ยงครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาปิดตอนเที่ยงเขาบอกว่า นักท่องเที่ยวมันเยอะ แล้วก็พนักงานเขาพักกินข้าว ถ้าไม่มีพนักงานคอยดูแลอะไรเงี้ย มันก็จะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มบางคนก็ไปทำอะไรให้แกไม่พอใจนะ อย่างที่เคยออกเสนอข่าวไปนะครับ เดี๋ยวเดินดู งานศิลปะนะครับ ตรงนู้นนะครับ สวยมากเลยครับ ครับ มีโซนอาหารนะครับ ร้านอาหารกาแฟข้างในมีครับ ปิดเฉพาะพักเที่ยงนะครับ ถ้า ครับ งานศิลปะครับ สาวๆก็สวยครับ ครับ เดี๋ยวไปดูโซนของฝากนะครับ ครับ ข้างในนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ กาแฟเป็นพวกอะไรนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ แต่รอตอนบ่ายโมงนะครับเขาถึงจะเปิด โซนนี้ก็เป็นของฝากครับ พวกหมูยอ พวกแคบหมูครับ ทางเหนือนะครับ ของฝากครับ มีที่ให้นั่งกินนะครับ แล้ว ก็เดินดู มีชา มีอะไรให้ครับ พอดีผมต้องรีบกลับ คงรอตอนบ่ายโมงไม่ไหวนะครับ พอมีธุระที่อื่นอยู่ พอดีได้ผ่านมาตรงนี้ผมก็เลยแวะ มาชมนะครับ ครับ วัดร่องขุ่นครับ ตรงนู้นนะครับ ที่เขากำลังบูรณะข้างบนนะครับ ตอนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับ ที่อำเภอแม่ลาวนะครับ ตรงนั้นนะ นู่นนะครับ เขาก็เลยบูรณะอยู่ ครับ โอเคนะครับ ใครได้มาเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ เป็นงานศิลปะคนมาเยอะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับ วัดร่องขุ่นครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวกลับเลยครับ ใครได้มาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ อยู่ถนนสายเอเชียนะครับ ก่อนเข้าตัวเมืองเชียงรายครับ มาจากพะเยาก็อยู่ข้างทางนะครับ มันจะเลยแยกที่จะเลี้ยวไปเชียงใหม่มานะครับ เลี้ยวออกมาจากเชียงใหม่แล้วก็มันเจออีกแยกนึงนะครับ ก็อยู่ที่ถนนใหญ่เลย ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวได้นะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ วัดร่องขุ่นครับผม